เพื่อนๆและพี่ๆแล้วก็พ่อๆแม่ๆทุกคนนะคะที่ ที่ได้มาเจอกันวันนี้มันไม่มีคำว่าบังเอิญ ญาติธรรมทุกคนคือเรามีบุญร่วมกันถึงได้มาตรงนี้ เอ่อถือว่า ถือว่าก็ขอบคุณน้องอ้อยนะคะขอบคุณมากๆ ที่ได้ที่ได้ชี้นำให้เรามาตรงนี้ได้ได้อะไรที่มานี่ก็คือได้ได้ความสุขแล้วได้ประสบการณ์กับการปฏิบัติแล้วก็คำสอนของครูบาอาจารย์ที่ว่า เอ่ออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าที่เรามาปฏิบัติครั้งนี้แล้วเราก็ไม่เคยเจอแบบนี้เอ่อเรื่องเรื่องบุญคุณของพ่อแม่ปกติเราก็เป็นคนทำอยู่แล้วเพราะว่าพ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วนะแปดสิบกว่าทั้งคู่เราก็ดูแลอยู่ตลอดแล้วตอนนี้ก็คือให้ ให้พี่น้องมาดูแลแทนสี่ห้าวันนี้คือขอนะ แล้วก็ เพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวเขาก็โอเคไม่เป็นไรขอให้ไปเถอะอันไหนที่เราตัวเองว่าดีก็คือไปก็คือว่าถือว่าเป็นบุญเป็นบุญที่เราได้มีโอกาสได้มา อยู่ตรงนี้มาตรงนี้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกหรือความฝันที่ว่าเราเคยเจอแบบความรู้สึกความฝันที่ว่าเราเราได้ไปปฏิบัติตรงภูเขา ตรงมีต้นไม้มีภูเขาอะไรเงี้ยแล้วแล้วความรู้สึกเพราะเรามาเจอตรงนี้เราคิดเลยว่านี่มันใช่แล้วใช่กับกับจิตใต้สำนึกของเราว่าเราเคยมาแล้วไม่เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี้เหมือนกับเราเป็นลูกแล้วก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆทุกคน มันมีแต่รอยยิ้มทำให้เรามีความสุขใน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 ขณะที่เรามาณตอนนี้ แล้วมันมันก็บอกไม่ถูกว่าทำไมเรามาคุ้นเคยพวกเขาความรู้สึกของพวกของอย่างเงี้ย คนที่ไม่เคยรู้จักกันนะแล้วมาเจอกันอย่างเงี้ยมันความรู้สึกว่าเหมือนกับพี่กับน้องที่เรามาเจอกัน เราก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเป็นความรู้สึกที่ว่าเราเคยมีบุญ มาต่อกันถึงได้มาเจอกันอันนี้คือคือความรู้สึกของของหนูที่แท้จริงค่ะขอบคุณค่ะ